สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูดวงรายวันนะคะ ของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะคะ วันนี้คุณจะมีโชคนะคะ มีโชคเกี่ยวกับการเงิน คุณจะได้เดินทางไกลนะคะ ได้เดินทางไกล แต่ระวังวันนี้จะมีปัญหาเรื่องอารมณ์นะคะ และคำพูดนะคะ จะมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจนะคะ ระวังจะไปมีเรื่องทะเลาะกับใครเขานะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือทะเบียนรถนะคะ สีเสริมดวงคือสีเหลืองกับสีแดงนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ค่ะ ดวงรายวันของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ ประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์วันนี้นะคะ ดวงของคุณนะคะ วันนี้คุณมีเรื่องให้คิดนะคะ มีเรื่องให้คิด คิดถึงใครคนหนึ่งนะคะ คิดถึงคนในครอบครัวนะคะ คิดถึงเรื่องครอบครัวเรื่องที่บ้านนะคะ วันนี้สื่อนำโชคของคุณนะคะ จะเป็นเจ้าที่นะคะ เจ้าที่ที่บ้านนะคะ เจ้าที่ที่บ้าน สีเสริมดวงนะคะ สีเสริมดวงของคุณวันนี้คือสีแดงนะคะ สีแดงแล้วก็สีฟ้านะคะ นำโชคสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ดวงรายวันสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ คนที่เกิดวันอังคารประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้คุณจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ คิดอะไรใหม่ๆนะคะ มีแนวคิดใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ วันนี้นะคะ คุณจะมีโชคเกี่ยวกับการเงินนะคะ เงินที่คุณรอคอยนะคะ มีโอกาสสมหวังนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านให้โชคนะคะ สี สีเสริมดวงนะคะ คือสีดำกับสีเทานะคะ ทำบุญเสริมดวงนะคะ ด้วยการบริจาคโลหิตหรือทำบุญลงศพนะคะ ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะคะ วันนี้ วันนี้สิ่งที่ต้องระวังนะคะ สำหรับคนวันพุธนะคะ ระวัง ระวังปัญหาของมือที่สามนะคะ ระวังปัญหาของมือที่สามเข้ามานะคะ คุณคิดเรื่องความรักนะคะ ความรักมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเข้ามานะคะ ระวังมีเรื่องให้ไม่สบายใจเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะ ถ้าคิดจะซื้อที่ดินซื้อบ้านนะคะ มีโอกาสสำเร็จนะคะ ช่วงนี้ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คืออายุของคนที่รักนะคะ ของอายุของอายุของคนที่รัก หรืออายุของคุณแม่ของคุณนะคะ สีเสริมดวงวันนี้คือสีเหลือง สีแดงนะคะ นำโชคสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัส ประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะคะ คนเกิดวันพฤหัสวันนี้นะคะ ระวังจะมีเรื่องไม่ให้ไม่สบายใจนะคะ มีคนทำให้ไม่พอใจ มีคนทำให้หงุดหงิดนะคะ แต่คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ สิ่งที่รอคอยมีโอกาสสมหวังนะคะ คุณจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือโชคลาภนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือกุมารทองหรือไอ้ไข่ที่คุณเคารพนับถือที่คุณไหว้อยู่ที่บ้านนะคะ สีเสริมดวงวันนี้นะคะ สีเทานะคะ สีฟ้าแล้วก็สีน้ำเงินนะคะ ให้โชคสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ ดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด นะคะ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ วันนี้นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ จะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ เงินก้อนที่รอคอยมีโอกาสสมหวังนะคะ มีโอกาสสมหวังได้เงินก้อนนะคะ วันนี้สีเสริมดวงของคุณวันนี้คือสีแดงนะคะ สีแดงกับสีเหลืองนะคะนำโชค สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านให้โชคนะคะ ดวงรายวันของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์ประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์วันนี้นะคะ ระวังจะมีเรื่องไม่สบายใจ ระวังคนที่บ้านจะไม่สบายนะคะ งดลงทุนนะคะ ช่วงนี้ถ้าจะลงทุนอะไรนะคะ งดลงทุนก่อนนะคะ อย่าเพิ่งลงทุนนะคะ วันนี้ คุณจะโดดเด่นเป็นพิเศษในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการทำงานนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถหรืออายุของคุณเองนะคะ สีเสริมดวงนะคะ สีเสริมดวงวันนี้จะเป็นสีเหลืองกับสีดำนะคะ นำโชคสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ